เมื่อเราปลูกไม้ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อย เพราะว่าหลังจากนั้นเขาจะปลูกตัวเอง เขาจะปลูกลูกปลูกหลานเขาเองนะฮะ นี่เราจะเห็นได้เลยว่านี่คือขี้เหล็กนะฮะ ที่ปลูกไว้ไม่กี่ต้นเองที่สวนนะฮะ ตอนนี้เต็มไปหมดเลย ต้องตัดทิ้งแหละ เอาตรงๆแบบนี้ดีกว่า แต่เนี่ยฮะ เห็นไหม ต้นกล้าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ดีดเม็ดออกมาเมื่อไหร่ก็ติดต้นกล้าเมื่อนั้นนะฮะ นี่ฮะ ให้ธรรมชาติดูแลได้แล้ว เห็นไหมฮะ เขาจะเป็นต้นกล้าพวกนี้ แล้วที่สำคัญคือไม่ใช่เฉพาะขี้เหล็ก นี่ มะม่วงหิมพานต์นะฮะ เห็นไหม มะม่วงหิมพานต์ เอาเมล็ดมาปล่อยไว้เลย อันนี้ขอบคุณน้องโอนะ นี่ อันนี้เป็นกระถินเทพนรงค์นะครับ กระถินเทพนรงค์ ได้ไหม ทีมงานตกปลาผมได้ไหมครับ อ้าว เปลี่ยนบ่อครับ ยังไม่ได้นะฮะ เอา โอเค เราเดินต่อ ผมจะพาไปดูฮะ นี่เห็นไหม ลูกกระถินเทพนรงค์ นี่ มะม่วงหิมพานต์เห็นไหม นี่เป็นขี้เหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม นี่มะม่วง นี่ก็เม็ดนะฮะ เม็ดทิ้งไว้โยนๆไปเรื่อยอย่างเงี้ย นู่นฮะ ทางนู้นก็มีอะไร ประดู่ มีพะยูง มีอะไรวะนี่ ชิงชัน มีมะค่าโมงนะฮะ นั่นเป็นแนวอยู่เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนานะฮะ เดี๋ยวจะไปขอเมล็ดพันธุ์จากตุหลางนะฮะ แปลงนี้นะ ต้องเอาข้าวเวสสันตระมาลงนะฮะ แปลงนี้ ตุหลางได้ยินแล้ว ว2 จวดๆ นะครับ นี่เราสดๆกันแบบนี้เลยนะฮะ เขาเรียกว่าปล้นเมล็ดพันธุ์กันกลางอากาศเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูทีนี้ พอถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ นี่หลังเนี่ยเห็นนะ แถวนี้จะเป็นป่าปลูกหมดเลยนู่นนะ อู้ ตรงแปลงนี้ 56 ไร่นะครับ ทำกันเล่นๆ สนุกสนานไป นี่ฮะ เห็นไหม โอ้โห นี่ถ้าเกิดผมมาอยู่แล้วนะ ผมจะมีวัตถุดิบที่ทำดินปลูกเยอะมาก นั่นคือใบไผ่ครับ นู่นดูซะก่อน เป็นไงครับ ไผ่ซางครับ สวยมาก แถวนี้กิมซุงนะฮะ ออกทั้งปีแต่ผมไม่ได้แต่งกอ ผมปล่อยเขาเลย แล้วที่สำคัญคือ เวลาผมเหยียบพื้นไปเนี่ยฮะ มันนุ่มเท้ามาก เพราะว่าข้างล่างเนี่ย 3 ปีเป็นอย่างน้อย เราไม่เคยเผาตรงนี้นะครับ ใบเขาเนี่ยก็จะเปื่อยยุ่ยไปตรงนั้น นู่นแล้วดู นู่นนู่นนู่น เห็นไหม โอ้โห เป็นไงครับ กระถินเทพา ปลูกเมื่อปี 55 ปีนี้ก็เท่าไหร่ 13 ปี เนี่ยกระถินเทพา อุ้ย กอดได้เลยนะครับ เสียดายครับ เหลือไม่เยอะนะฮะ ไม่งั้นโอ้โหได้สร้างบ้านหลังเบ้อเร่อเลยแหละ โอ้ย นู่น บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ฮะ แล้วก็มะฮอกกานี เนี่ยฮะ มีสารพัด อันนั้นงิ้วฮะ งิ้วเอาไว้ปีนเล่น ผมมีไผ่ดำแบล็กติมอร์ด้วยเห็นไหม แบล็กติมอร์ ก็หลากหลายครับแล้วเนี่ยฮะพวกนี้ไม่ได้ปลูกนะ เขามาของเขาเองแล้วนี่ว่าอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมนี่ว่า นี่ก็ว่าครับแต่ผมไม่ทิ้งแล้วพวกนี้นี่อันนี้พยุง ไม่รู้เม็ดเขาดีดมายังไงเขาก็มาของเขาไปเรื่อยอันนั้นไผ่แบบเพาะเม็ดนะนี่ฮะ อันนี้ไผ่ก้อนนี้ผมจะทำเป็นบ้านกอไผ่ ซึ่งบ้านจะไปปลูกข้างบนนู้นครับ แล้วก็จะมีเสา4ต้นรองรับน้ำหนัก จะใช้กอไผ่เป็นแค่ ส่วนประกอบนะครับให้มันดูกอไผ่กอไผ่นะเห็นไหม นี่ดูมะฮอกกานีปลูกเองแล้วเห็นไหม เขาปลูกกันเองแล้วครับ เราไม่ต้องเหนื่อยแล้วจากนี้ไปลูกไม้เยอะแยะเลยเนี่ย นะ ลูกไม้เยอะแยะเขาปลูกกันเองหมดแล้ว นี่ดูแล้วแดดไม่เคยถึงเลยครับ ตอนนี้นะครับ นี่ของผมมาเป็นสวนไผ่แบบนี้เลยแล้วก็ผสมผสานกับสารพัดไม้นะฮะอันนี้พยูงครับ มะฮอกกานีนะแล้วอะไรนะอันนี้มั่งมี นี่ต้นมั่งมีนะฮะมั่งมี เนี่ยมะฮอกกานีเห็นไหมฮะ ตรงนี้มันมะฮอกกานีอันนี้ไผ่สีสุกครับพ่อใหญ่สอฮะพ่อใหญ่สอให้มานะครับ อันนี้ของหมอพีนะฮะของหมอพีไผ่สีทองไผ่สีทองหมอพีให้มา จำได้หมดจำได้หมดเพื่อนๆพี่น้องให้มาแต่ละอย่างนะโน่น ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นกอตาลอีกแล้วเห็นไหมตาลในสวนผมเยอะมาก47ต้นเท่าที่นับ แต่เมล็ดชุดใหม่ที่เอาลงยังไม่บอกว่าเท่าไหร่แล้วก็ยังมีตาลใบด่างด้วย นะ เอาเป็นว่าค่อยๆรู้กันไปแล้วตอนนี้เริ่มแซมนี่ฮะ เริ่มแซมสับปะรดนะฮะนี่เห็นไหม สับปะรดรอดตายแน่นอนอันนั้นตาลนี่ดูสับปะรดผม เพิ่งเอามาลงฮะเพิ่งเอามาลงตอนช่วงหน้าฝน นี่เห็นไหมรอดแล้ว ถ้าอย่างนี้นี่ฮะไม่น้อยนะครับผมลงไว้เยอะ มีแดงบ้านบึงมีอะไรด้วยแต่ไม่ให้ดู เดี๋ยวทุกคนรู้ว่าอยู่ตรงไหน ทางนู้นจะเป็นนี่ ทางนู้นจะเป็นป่ายางนา ตอนนี้ผมเอามาเทสไม่กี่ต้น อันนี้มะไฟ จากสวนพี่ลือ น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลขายให้มานี่มะไฟ ดกมากอร่อยมากด้วยนะ นี่ ตรงนี้นะฮะผมเริ่มเอายางนามาลงใหม่ อันนี้จะเป็นกล้าปีที่แล้วเอง เหลือไม่กี่ต้นฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ ที่ตายก็ตายที่อยู่ก็อยู่แต่เอาให้มาดูความขำ นี่ฮะลำไยคริสตัล ผมเพาะไว้ในขวดกะว่าจะแยกต้นมาปลูกแต่ดูลูกผมปลูกฮะ พ่อมีกี่ต้นลูกปลูกหลุมเดียวจบเลยเห็นไหมไม่ใช่หลุมเดียวครับดูซะก่อน แหมปลูกเหมือนเศรษฐีเลยมีต้นกล้าลำไยคริสตัลเยอะ ปลูกมันเป็นนี่5ต้น10ต้นไปเลยในหลุมเดียว เป็นไงล่ะโถลูกผมธรรมดาที่ไหน นะ นี่แหละครับดูเอาเอง ขี้เหล็กไม่ต้องปลูกแล้ว มีกินทั้งปี แล้วที่สำคัญถ้ามาอยู่จริง ๆ แล้ว เก็บยอดขายได้เลยนะไผ่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว รอแต่งกอแล้วเดี๋ยวจะทำถ่านกำมันนะเราจะเผาถ่านนะครับ เราจะโอ้ทำอะไรเยอะกับไม้ไผ่เพราะว่าไผ่ผมเยอะมากนะครับ แล้วก็กระถินนี่ไม่ใช่เทพาธรรมดา อันนี้เขาเรียกเทพนรงค์ด้วยแล้วก็เทพาด้วยนะครับ มันจะมีทั้งดอกขาวดอกเหลืองของผม เทพนรงค์เนี่ยได้มาจากอะไรวะแถวแถววังน้ำเขียวอะฮะ ศูนย์วิจัยอะไรสักอย่างจำไม่ได้ แถวนู้นก็เหมือนกัน แถวนู้นก็จะเป็นป่าไผ่ ไผ่จากพันธมิตรทางใต้ส่งมาก็คือไผ่ด้ามขวานนะครับอู้ตันมาก ตันมากลำเดียวนี่แบกได้เลยหนักนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเชฟโรเลตแคปติว่านะฮะน้าให้มาขับเล่นๆ กลัวว่าวันใดไม่มีรถขับก็จะได้เอาเชฟคันนี้ไปขับเล่นๆไป โอเค เห็นไหมเห็นไหมบ่อปลาเรามีครบหมดเลย อาหารที่นี่มีแล้วนะฮะใครที่คิดว่าเกษียณ ไม่รู้จะไปไหนก็มาทำกระต๊อบอยู่กับผมเนี่ยนะพื้นที่เราพอมีฮะพื้นที่เราพอมี เรามีนา เรามีบ่อปลาไว้ประมาณ6บ่อ เรามีไผ่ประมาณหลายสิบกอนะเรามีโอ้อะไรเยอะแล้ว ผมลงไว้เยอะมากแล้วพอจะสร้างรายได้ได้แล้วตรงนี้นะ แต่เอาแค่สนุกไม่ทำอะไรมากหรอกนะ เอาแค่เราอยากกินอะไรแล้วเราได้กินก็พอ จวดๆพี่น้อง